สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่อง Mr. Mrs. Moo Style นะคะ มื้อนี้มาเบิงชนบทค่ะพาไปเลี้ยงแกะนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะบ่มีหยังค่ะ มาเบิงแกะกันนะคะ โอเคค่ะ ไปดูเลยจ้า พ่อแม่พี่น้องคะบรรยากาศมันจะครึมๆแน่เนาะค่ะมื้อนี้เนาะแกะเขาก็เลยนอนเล่นกันค่ะนี่ค่ะหม่องทุ่งนานะคะถ้าแม่นบ้านเราก็เอิ้นทุ่งนาเนาะทุ่งนาหม่องเลี้ยงแกะนะคะ เขานอนเล่นอยู่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง น่าจะกินอิ่มนะคะ แกะตัวนี้แกะอยู่นี่นี่มีแต่โตอ้วนๆเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะบริเวณนี้ก็จะเป็นฟาร์มนะคะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นต้นมันฝรั่งนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ออมสินมาหาเก็บเห็ดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องถ่ายบรรยากาศชนบทเนาะค่ะ บริเวณนี้ออมสินก็สามารถขึ้นรถเมล์มาได้นะคะ แล้วก็เดินมาประมาณเกือบจะ1ชั่วโมงได้ละค่ะพ่อพี่น้องก็จะถึงบริเวณนี้นะคะไปเก็บเห็ดกันต่อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแกะด้วยค่ะพ่อพี่น้อง นี่ค่ะ ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะพากันนอนเล่นค่ะก็สิอิ่มอะค่ะพ่อพี่น้อง เนี่ยค่ะฝั่งทางนี้นะคะ จะเป็นแกะตัวผู้นะคะ3ตัวค่ะพ่อพี่น้อง มีอยู่3ตัวนะคะ สงสัยเขาแยกนะคะ ถึงกับบ่ฮู้ว่าเขาแยกเฮ็ดหยังเนาะ ตัวผู้ล้วนๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะนี่ค่ะ เห็นรูปเหมือนตัวนี้น้อยบ่ค่ะ จริงๆตัวเขาอ้วนนะคะ อ้วนตุมุติมิค่ะพ่อแม่พี่น้องสินมักเอิ้นแบบนั้นเนาะ
Yes.
ไปละค่ะ เขาย้าน